ที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มัน เกิดมาแล้วที่ร้านเก่าเรา นับย้อนไปก็ เกือบ40 ปีแล้ว30 กว่าปี38 ปี ไอ้ที่ผมมาเปิด เป็นร้านแจ๊สได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ผมฟังดนตรี ร็อกมาจนสุดๆเลยนะฟังแบบสุดกว่าที่เจมี่เฮนดริก แล้วก็ตอนนั้น วงการร็อกเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ ตันมันตันตรงเจมี่เฮนดริก พอตันตอนนั้นเนี่ย ผมก็ ไปฟังเพลงอยู่อีกเพลงหนึ่งมันเอาเพลงของ จิมมี่เฮนดริกมาทำเป็นแจ๊ส หรือเอาเพลงแจ๊สมาทำเป็นเอาทำเพลงร็อกมาทำเป็นแจ๊ส ของจอห์นแม็กลาฟฟินนะฮะตอนนั้น ก็มาฟังจอห์นแม็กลาฟฟิน แล้วก็มาฟัง จำชื่อไม่ได้แล้ว เป็น conductor แจ๊สออเคสตรานะ เอาเพลง Little Wing มาทำ เราพอฟังเสร็จแล้วเฮ้ย แจ๊สมันเกิด การอิสระในการฟังมันทำให้เราจับว่า มัน flow แล้วมันมีชีวิต พอเรารู้สึกว่าแจ๊สมันมีชีวิตเนี่ยก็ ผมก็ฟังย้อนไปตั้งแต่ บิลกีแวนอิลกีแวนอะไรย้อนกลับมาจนถึง ไมล์เดวิส อะไรพวกเนี้ย มันก็ย้อนเก่าไปเรื่อยๆตอนนั้นมันมาถือว่าเป็น impressive jazz แล้วตอนนั้นฟังก็สุดละ เพราะพอฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมันรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าเรา มีผับแจ๊สแล้วเราก็ไปเปิดผับแจ๊สตามหน้าเว็บไซต์ดูมันก็ ผับแจ๊สที่อเมริกาเอ่ยที่ ยุโรปเอ่ยที่ไหนเอ่ยมันก็เป็นร้านเล็กๆนะ ร้านเล็กๆที่แวนการ์ดมันก็ร้านมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้หรอกก็อยู่เรียงกันเป็นย่านอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเปิดร้านแจ๊ส แทนที่ เพราะเพลงแจ๊สเนี่ยมันฟังได้เรื่อยๆมันไม่มีความเก่าอ่ะ มันเก่ามันกลายเป็นแบบ มันมีอิสระในการฟังแล้วมันรู้สึกไม่ตัน เปิดเพลงแจ๊สนี่ไม่ตันเดี๋ยวนี้พี่ก็ ใช้ดำเนินตามเราแนวทางของแจ๊สอยู่มันเป็น ดนตรีที่มันฟังไม่ตันและมันมีความสุข คนเล่นก็มีความสุขคนฟังก็มีความสุข ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยจับจุดตรงนี้เป็นแนวที่เป็น jazz pub and restaurant เพราะว่าเราเองก็ชอบทำอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้ร้านอยู่ได้จนถึง 40 ปีนี่แล้วก็คือ 1 บรรยากาศดี 2 ดนตรีดี 3 อาหารดี 4 service ดี 5 ลูกค้าดีมันถ้า 5 อันนี้มารวมกันเนี่ย ยังไงมันก็ดี ไม่ใช่ว่า คือ พี่จึงให้ความสัมพันธ์สำคัญระหว่าง 5 อย่างเนี่ย ให้ ไม่ลดต่ำไปกับมากนัก ไอ้การได้ลูกค้าดีเนี่ยมันก็ลูกค้า เขา มันเป็นการตัวคัดกรองลูกค้าอยู่แล้วว่าลูกค้าประเภทนี้จะชอบบรรยากาศประเภทนี้ดนตรีประเภทนี้อาหารประเภทนี้มันก็เหมือนกับ ตั้งเป็นสมาคมของพวกเราเองแล้วมานั่ง กับ สิ่งที่ชอบเหมือนกันฟังเพลงเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ไอ้การที่พี่ยืนอยู่ใน ดนตรีแจ๊สมา30 กว่าปีเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย พี่ได้รับรางวัล Lifetime Award ของดนตรีแจ๊สที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะให้พี่เป็นได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีในปีนั้น หลังจากที่พวกนักดนตรีพุนปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเขาได้แล้วทั้งนั้นพี่ก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยมหิดล ให้รับเกียรติอันนี้ ตอนนั้นขึ้นมารับรางวัลยัง เพิ่งผ่าตัดออกมายังต้องนั่งรถเข็นไปรับรางวัลอยู่เลย ก็ถือว่าเป็นเกียรติอันหนึ่งที่สถาบันการศึกษา ชั้นสูงที่ให้เรา เป็นถึงขนาด Lifetime Award ในปีนั้นนะครับ ก็ เราเจอกันคลิปหน้าครับโย่